พบกับเรื่องราวที่มากกว่าการขับรถยนต์ เราจะไปชมวิวทิวทัศน์ ธรรมชาติ รวมถึงการเจริญเติบโตของบ้านเมืองเราผ่านเส้นทางการเดินทางของ Drive Tripper ผมอยู่ที่จุดชมวิวดอยม่อนเงาะ แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ กับสีแดงแรงฤทธิ์คันนี้ New MG HS รุ่น C เริ่มต้น เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น D หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น X รุ่นท็อปคันที่นำมาทดลองขับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท New MG HS มีให้เลือก สอง แบบก็คือเครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร คันที่นำมาทดสอบวันนี้ และแบบ Plug-in Hybrid ก็คือ MG HS พี เอช อี วี ซึ่ง Drive Tripper ได้ทดลองขับในช่อง YouTube ช่องนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วครับ เป็นทางแคบครับ แล้วก็เทปูน แต่กระนั้นไหลทางก็แทบไม่มีเลย บางทีเป็นดินอยู่ แล้วก็จะอาจจะยุบตัวได้ครับ ในช่วงหน้าท่องเที่ยววันหยุดยาวๆเนี่ย ประมาทไม่ได้เลยครับ ที่นี่รถติดยาวเลยนะครับ กว่าจะขึ้นมาได้ ฉะนั้นท่องเที่ยววันธรรมดา น่าจะหรรษาที่สุดในการเที่ยวดอยครับ แต่ทั้งนี้อีกแล้วฮะ บางทีก็อยู่ที่อุณหภูมิความหนาวความเย็น ซึ่งตรงกับว่าถ้ามามีหมอกก็ต้องรีบมาแล้วครับ ฝาห้องเครื่องมีโช้คผ่อนแรงสลักจะอยู่ทางด้านขวาครับ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ Twin Clutch Sportronic เจ็ด สปีด การไต่ขึ้นมาดอยม่อนเงาะทางชันสำหรับขุมพลัง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ ไม่มีปัญหาใดๆขึ้นได้ง่ายดายสบาย แต่ในทางแคบทางชันทางรถเลี้ยวคดเคี้ยวแบบนี้ ก็ประทับใจในเรื่องของ handling การเลี้ยวพวงมาลัยนะครับ เลี้ยวแม่นยำคล่องมือ และไปกับใจไปกับเท้านะฮะ มี หนึ่งจุดห้า เทอร์โบในการส่งในการแซง ทางลับตาก็ต้องบีบแตรอย่างนี้แหละครับ ที่ผ่านมาในหน้าฝนก็มีดินสไลด์ครับ ก็เลยมีการทำคันดินเพิ่มขึ้นนะฮะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงผมเติม อี ยี่สิบ เต็มถังจากมหาชัย ขับไปแม่กลองแล้วย้อนกลับมาที่กรุงเทพต่อเนื่องมาจนถึงบ้านตากจังหวัดตาก ทางไกลที่ผมขับมา หนึ่งร้อยสิบ ร้อยไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ ความทางหลวงทั่วไป ขับมาเรื่อยๆ ก็มีเร่งแซงบ้าง อัตราประหยัดน้ำมันก็จะอยู่ราวๆ สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าใช้ได้ครับ ด้วยระยะทาง ห้าร้ ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด กิโลเมตร เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ กลับเข้าไปเต็มถังเฉลี่ยได้ สิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร หนึ่งจุดห้า เทอร์โบสำหรับคนเท้าไฟครับ ขับขี่ว่องไวทันใจ เร่งแซงมาไว หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า เนี่ย หนึ่งร้อยหก ก็มีเห็นนะครับ เวลาผมลองทางยาวๆ โดยที่มองเลยนะว่ารอบทางนั้นปลอดภัย แต่ในเมืองเนี่ยถ้าขับทั่วไปก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ หรือถ้ามีการจราจรทั่วไป ถ้าเรากดเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะแลกด้วยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่มาก หลังจากเติม อี ยี่สิบ เต็มถังจากบ้านตาก ผมขับแบบ Performance มาที่จังหวัดเชียงใหม่โดยปรับมาที่โหมด normal มาถึงแม่ริมเชียงใหม่เนี่ยเราเติมน้ำมันกลับเข้าไปที่ระยะทาง สองร้อยหกสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตร เติม อี ยี่สิบ กลับเข้าไปครับ เฉลี่ยได้ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร เทียบกับขามาจากบ้านตากมาแม่ริมที่ขับแบบ Performance ตอนนี้เราล่องจากเชียงใหม่ถึงเมืองตากขับโหมด Eco ความเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ระยะทาง สองร้อยหกสิบสามจุดหนึ่ง กิโลเมตร เติม อี ยี่สิบ กลับเต็มเฉลี่ย สิบสองจุดแปดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร ขุมพลังเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนอกจากขับเท้าไฟสนุกสนานในอัตราเร่ง ยังมีมิติอัตราสิ้นเปลืองที่สมเหตุสมผลเมื่อเดินทางไกล น้ำมันเต็มถังเป็น อี ยี่สิบ เซตศูนย์จากตัวเมืองตาก วิ่งขึ้นลงตลาดมูเซอร์ใหม่ดอยรวก ลงมาทางราบขับยาวๆความเร็วทางโล่งแต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่ำๆผ่านรถติดบนทางด่วนพระรามสี่ จนถึงรามคำแหง ห้าร้อยยี่สิบห้าจุดสาม กิโลเมตร สิบสองจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร กระจังหน้าดีไซน์ใหม่มีขนาดใหญ่ขึ้นและมีความดุดันมากกว่าเดิม ไฟหน้าเป็นแบบ Quad แอล อี ดี ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ มีไฟส่องสว่างในเวลากลางวัน ส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ที่มุมทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของกันชนหน้า ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ล้อลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยาง สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ลวดลายของล้อแม็กนี้จะทำให้เราเห็นถึงตัวดิสเบรกขนาดใหญ่ทั้ง สี่ ล้อ และที่เด่นชัดนั่นก็คือออกแนวสปอร์ตคาลิปเปอร์สีแดงทั้ง สี่ ล้อเช่นกันครับ ให้เห็นสภาพการเดินทางของรถขับเคลื่อน สอง ล้อ บนทางดินทางลูกรังนะครับ ขึ้นมาได้ก็จะมีฝุ่นคุ้งๆอยู่ด้านหลังของ MG HS ขุมพลังเทอร์โบคันนี้ครับ ด้านบนนั้นจะมีแร็กหลังคามาให้ เตรียมพร้อมสำหรับขนสัมภาระในการเดินทางผจญภัย เสาอากาศเป็นแบบครีบ ไฟเบรกดวงที่ สาม อยู่ด้านใต้ของสปอยเลอร์หลัง ตกแต่งกันชนท้ายใหม่เป็นปลายท่อไอเสียแบบคู่ ขอบก็จะตกแต่งโครเมียม ที่กันชนจะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหลังพร้อมกับกล้องมองรอบคัน มีระบบความปลอดภัยมากถึง ยี่สิบหก ระบบด้วยกัน อาทิระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมการเบรกขณะเข้าโค้ง ระบบควบคุมการทรงตัว เอส ซี เอส ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน อีกหนึ่งความประทับใจนั่นคือเรื่องของช่วงล่าง มีความนุ่มความหนึบยึดเกาะถนน ระบบความปลอดภัยครบครันนะครับ เสถียรภาพการทรงตัวอยู่ในย่านการขับขี่ที่ปลอดภัย ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เบรกมือไฟฟ้าและ Auto Vehicle Hold ระบบเตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง เป็นดวงไฟใต้ลำโพง สังเกตไม่ค่อยชัด แม้ว่าอัตราสิ้นเปลืองจะทำให้ใครหลายคนมองค้อนขวับ แต่ว่าออปชั่นนั้นให้มาจัดเต็มเบาะทรงสปอร์ตครับนั่งโอบกระชับตลอดเส้นทาง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เบาะหนังสังเคราะห์ปีกเบาะข้างศีรษะคล้ายกำมะหยี่ แป้นเหยียบแบบสปอร์ต ตกแต่งขอบประตู พวงมาลัยก็หุ้มหนัง ปรับระดับ สี่ ทิศทาง ปุ่ม Super Sport เพื่อการขับขี่ที่เร้าใจขึ้น หน้าจอจะเปลี่ยนสีตามโหมดขับขี่ที่เลือก สำหรับการลงทางลาดชันยาวๆแบบนี้ บางจังหวะคุณก็สามารถที่จะใช้เกียร์ต่ำได้ แต่เกียร์ Paddle Shift ของ MG HS นั้นเป็น เจ็ด สปีด แต่ก็ไม่สามารถที่จะกดสั่งงานได้เลยนะ สมมติตอนนี้เราลงทางชันใช่ไหมเราจะกดมาตอนนี้ตำแหน่งเกียร์ D เราจะกดมาเกียร์หนึ่ง ลงมาเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามก็ไม่ได้นะครับ ต้องมาปลดที่คันเกียร์ก่อนนะครับ ก็จะมาอยู่ที่โหมด S แล้วก็ปรับตำแหน่งเกียร์ลงนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่เกียร์หนึ่ง ที่เพิ่มเติมเข้ามาในเวอร์ชันที่ปรับปรุงล่าสุดนี้ก็คือระบบ เอ อาร์ Navi ซึ่งแสดงภาพเรียลไทม์เหมือนจริงบนหน้าปัด กรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า จอสัมผัส สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay
ฉันกำลังรับฟัง
เปิดซันรูฟ เบาะพับราบเชื่อมต่อ ช่องแอร์และช่อง ยู เอส บี สอง ตำแหน่งสำหรับเบาะหลัง ระหว่างเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆ หรือว่าจะเสียบปลั๊กชาร์จไฟแบบปลั๊กอินไฮบริด พี เอช อี วี ราคาต่างกัน สองแสนสองหมื่น บาท รุ่นไหนจะตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคุณได้มากที่สุด ก็ต้องไปทดลองนั่งและทดลองขับด้วยตัวของคุณเอง กดติดตามกด Subscribe ได้ที่ช่อง YouTube ช่องนี้ แล้วก็ติดตามภาพสวยๆได้ที่ drive tripper dot com ติดตามข่าวสารยานยนต์ได้ที่ Facebook Fanpage Drive Tripper ขอบคุณสำหรับการติดตามผมพิชัยมุนจัด สวัสดีครับ